มีคำอยู่คำหนึ่งในพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสกับพระสาวกว่า ในการเกิดอันยาวนานของพวกเราในวัฏจักรนี้ พวกเราเคยเห็นสิ่งใดพวกเราเคยเป็นสิ่งนั้นมาก่อน เช่น เห็นพระราชาเห็นคนพิการเห็นเศรษฐี เห็นคนใบ้เห็นคนหูหนวกเห็นคนตาบอดเห็นผู้หญิงเห็นผู้ชาย เราเคยวนเวียนเป็นสิ่งนั้นมาก่อน นั่นเพราะการเกิดอันยาวนานนั้น มันเนิ่นนานมากมากมากเหลือเกินที่พระพุทธเจ้าบอก จนนับเม็ดทรายในท้องมหาสมุทร หรือนับเม็ดดินเนี่ยก็ไม่เท่ากับที่มนุษย์ เคยเกิดมา ในการเกิดที่ยาวนานดังกล่าวเราจึงเคยได้สร้างทั้งสิ่งที่เป็นกุศล และสิ่งที่เป็นอกุศลไว้มากมาย พระองค์จึงบอกว่าถ้าจะมาแก้กรรมถ้าจะมาลดทอนบาปที่ตัวเองทำเป็นสิ่งที่มันเป็นไปได้ยาก มีแต่จะต้องแหกระบบออกไป ก็คือมรรคผลนิพพานเท่านั้น แล้วก็ทิ้งทั้งบุญและทิ้งทั้งบาปเอาไว้ พระพุทธเจ้าจึงเป็นปาปมุตที่แปลว่า ลอยรอยแล้วซึ่งบุญและบาป หลายคนมักจะบอกกับผมว่า ตัวเองบุญน้อย หลายคนมักจะบอกกับผมว่าตัวเองบารมีน้อย นั่นเป็นคำบอกที่พวกคุณยังไม่รู้ความลับของธรรมชาติและกฎแห่งกรรมวิบาก แม้นสัตว์นรกที่ยังอยู่ในอเวจีมหานรกขณะนี้ ก็ยังมีกุศลและบุญของเขาทั้งหลายที่รอเขาอยู่ในสวรรค์ เพียงแต่ณเวลานี้เขา กำลังรับผลของบาปอยู่แค่นั้น เปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ก็มีบุญของเขา ที่รอเขาอยู่ เมื่อสิ้นผลแห่งบาปเมื่อใด เขาเองก็จะไปเสวยบุญ พระเทวทัตเองที่ยังอยู่ในอเวจีมหานรกนั้น ท่านเชื่อไหมว่าท่านเทวทัตก็ได้ทำบุญทำกุศล มาควบคู่กับการทำเลวเหมือนกัน ก็คือได้ช่วยเหลือผู้คนเคยคือได้บริจาคทรัพย์เป็นทานเคยแม้กระทั่งทำสมาธิ ได้ฌานซึ่งได้โลกียฌานมีฤทธิ์ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นพระเทวทัตเองก็มีบุญของเขาที่รอเขาอยู่ในสวรรค์เหมือนกัน พระพุทธเจ้าเองก็เคยตรัสพยากรณ์รับรองเทวทัตต่อ เหล่าสาวกว่าเมื่อใช้กรรมของตัวเอง ครบ100,000 กัปในอเวจีมหานรกแล้วเนี่ย ในอนาคตการข้างหน้าไกลๆพระเทวทัตจะได้อุบัติขึ้น หลังจากหมดเศษกรรมก็จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า คือตรัสรู้ด้วยตัวเองแต่บอกสอนธรรมไม่ได้แค่นั้นเอง โดยสรุปที่เกริ่นมาทั้งหมดก็เพื่อจะบอกพวกเราว่า บุญของพวกเราเนี่ยไม่ได้น้อย บุญของพวกเราทุกคนไม่ว่าจะยากดีมีจนพิการนะครับ สติปัญญาปราดเปรื่องเป็นเศรษฐีอะไรก็ตามที่อยู่ในโลกเนี่ยไม่ได้น้อย และถ้าหากว่าบุญ ไม่มากพอ ส่งให้มาเกิดและอุบัติในภูมิมนุษยโลกนี้ไม่ได้ มนุษยโลกเป็นภูมิที่มีความสูงส่ง หลายๆท่านจะไม่เชื่อ เคยมีเทวดาอยู่สององค์บนดาวดึงส์เดินสวนกันเป็นเพื่อนกันและก็ถามกันว่า ท่านจะไปไหน องค์หนึ่งก็เลยบอกว่าเราจะตายจากดาวดึงส์แล้วไปอุบัติเป็นมนุษย์ เราจะบำเพ็ญเพียรเพื่อการเป็นพระอรหันต์ เพื่อนเทวดาอีกองค์หนึ่งได้ยินอย่างนั้นก็เลยพนมมือขึ้นและพูดว่า สาธุขอท่านจงไปอุบัติในสุคติภูมิก็เถิด ขอท่านจงไปอุบัติในสุคติภูมิเถิด ขอท่านจงไปบำเพ็ญเพียรเป็นพระอรหันต์เถิดท่านฟังคำนี้ดีๆนะครับ สุคติภูมิของเทวดาก็คือมนุษย์โลก ฉะนั้นเราพูดถึงเวลาเราพูดถึงภูมิมันเป็นสุขทั้งหลาย มนุษย์โลกจะเป็นภูมิแรก เทวโลกเป็นภูมิที่สองพรหมโลกและบรมสุขพระนิพพาน ซึ่งพระนิพพานนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ในศาสนาพุทธนะครับเป็นเรื่องราวในศาสนาพุทธ แต่กลับมาที่คำว่ามนุษย์โลกเป็นสุคติภูมิ ภูมิของมนุษย์จึงเป็นภูมิที่ ควรมีความสุขโดยปกตินะ เพราะว่าเป็นสุคติภูมิในมิติของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นถ้าเรายังไม่สามารถที่จะมีความสุขได้โดยปกติตามภูมิของเรา ตามภูมิกรรมของมนุษย์เนี่ยได้เนี่ย ก็แสดงว่าต้องมีเหตุบางสิ่งบางอย่างล่ะ ที่เป็นอุปสรรคขัดขวางความสุขโดยปกติของภูมินี้อยู่ ในพระไตรปิฎกที่ผมค้นคว้าและเคยได้บอกกับพวกเราผ่านจอสไลด์ ในการอบรมบุญบำบัดไปนั้น เมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมาของเดือนธันวาคม มันมีอยู่บทหนึ่งที่ทำให้ได้คิดว่าบุญถาโถมเอาชนะพหุกรรมได้ บุญปิดบาปชะลอบาปได้ บุญ ดึงมาใช้ในปัจจุบันกาลนี้ก็ได้ ซึ่ง ก็มีตัวอย่างในชาดกตัวอย่างในพระไตรปิฎกมากมาย และแม้กระทั่งในยุคปัจจุบันบุญญานุภาพก็เป็นสิ่งที่หลวงปู่หลวงพ่อพระเถรานุเถระต่างๆท่านก็สอนญาติสอนโยม คราวนี้ถ้าเราเทียบกันดู ว่าบุญปัจจุบันกับบุญเก่าๆอย่างไหนมากกว่ากัน ก็ต้องบอกว่าเราเกิดมาในอนันตชาติเนี่ยยาวนานมากเนี่ยเราคงทำอะไรมาไว้เยอะแยะมากมายนี่แหละ ฉะนั้นมันเหมือนมีคลังสมบัติของใครของเราเนี่ยติดตัวกันอยู่ มีคลังสมบัติของใครของเราติดตัวกันอยู่ แต่เผอิญว่าเราอาจจะไม่มีกุญแจที่จะไปเปิดเอาคลังสมบัตินั้นกลับมาใช้ให้ได้ในปัจจุบัน รวมถึงว่าเราเองก็อาจจะมีบาป มีกรรมบางสิ่งบางอย่างคือผลของกรรมไม่ดี ที่ต้องมาชดใช้มันก่อน ด้วยหลักการว่าบุญญานุภาพ คือบุญในปัจจุบันและบุญในอดีตกาล เราสามารถนำมันมาใช้ได้เนี่ย ฉะนั้นมันจึงมีวิธีการที่จะนำมาใช้ซึ่งอยากจะ ลองแชร์กับพวกเราดู วิธีการแรกก็คือ เมื่อเรารู้ว่าคลังสมบัติของเราเนี่ยมันใหญ่ ใหญ่ใหญ่มากกว่าสิ่งที่เราพยายามสร้างในปัจจุบันเนี่ย ดังนั้นเราก็ต้องใช้กุญแจบางกุญแจไปไขมันออกมา วิธีการใช้กุญแจบางกุญแจไปไขมันออกมาก็คือการอธิษฐานว่าขอให้บุญปัจจุบันที่คุณทำอยู่ตอนนี้ไปเปิดบุญเก่าๆให้หลั่งไหลและถาโถมมาช่วยเหลือคุณ โดยคุณอาจจะอธิษฐานด้วยประโยคแบบนี้นะครับ ทำความสงบ ผ่อนคลายปลายเท้าน่องหน้าแขนหน้าขาลำตัวหัวไหล่ศีรษะทั้งหมด ให้ทุกส่วนผ่อนคลาย จนลมหายใจของคุณเบาสบาย และคุณไม่มีความรู้สึกคิดลบคิดร้ายโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทฟุ้งซ่านรำคาญใจ มีแต่ความสบายเป็นอย่างน้อย เป็นกุศลจริตในจิตในวิญญาณของคุณจึงควรเริ่มอธิษฐาน เมื่อคุณสบายในจิตในวิญญาณโดยสมาธิในระดับขณิกะก็ตามอุปจารสมาธิก็ตาม อะไรก็ตามให้วัดกันที่ความสบายของจิตใจและความไม่มีความคิดร้ายหรือความคิดฟุ้งซ่านความง่วงความ กังวลใดๆแทรกได้เลยนั่นแหละเป็นจิตใจที่เหมาะสมต่อการอธิษฐานก็เป็นจิตใจที่เรียกว่าเป็นฌานภาวะในระดับอ่อนๆหรือฌานขั้นที่หนึ่งนั่นเอง เมื่อคุณทำจิตใจ ได้อย่างที่ผมพูดแล้ว ขอให้คุณตรึกในใจ ตรึกนะ ตรึกในใจว่าขออำนาจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จงบันดาลบุญในปัจจุบันที่ลูกทำในครั้งนี้ เปิดบุญเก่าๆของลูกให้ถาโถมมาให้ผลในเรื่องนี้เรื่องนี้เถิด เจาะจงเอาเรื่องเดียวนะครับ ใช้บุญปัจจุบันเป็นกุญแจไปไขคลังสมบัติของตัวเองให้หลั่งไหลออกมา พยายามคิดอย่างที่ผมบอกพยายามตรึกในสมาธิอย่างที่ผมบอกหลายๆรอบ และแม้จะไม่ได้ตรึก กำลังทำความดีใดอยู่เช่น คุณ เลี้ยงใส่บาตรพระในวันปีใหม่ คุณ ให้เงินขอทานนะครับคุณ ยินดีในบุญแล้วก็คุณก็อุทิศบุญให้กันและกันในกลุ่มช่วยเหลือผู้ เจ็บป่วยหรือญาติของเขาเนี่ยนะครับ คุณทำความดีในนั้นนะณจังหวะที่คุณทำภายใน3วินาทีที่คุณให้ก็ตามคุณคิดดีก็ตามก็ให้คุณอธิษฐานแบบเดียวกันคือขอบุญที่อนุโมทนานี้บุญที่ส่งเมตตานี้บุญที่ฟังธรรมนี้บุญที่ได้ให้คนนั้นคนนี้ ขอจงเปิดคลังสมบัติบุญเก่าๆในเทวโลกทั้งหมดในพรหมโลกทั้งหมดให้หลั่งไหลมาช่วยคุณในเรื่องนี้จงหลั่งไหลมาเถิด นี้ถ้าบาปของคุณไม่เคยได้ไปทำลายลาภสงฆ์ไว้ไม่เคยไปโกงไปทำอะไรที่มันแย่ๆไว้มากๆเนี่ย วิธีนี้เนี่ยจะสามารถให้คุณใช้อำนาจบุญของคุณซึ่งเป็นบุญในอดีตนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก เวลาผมสอนผมจะสอนอยู่2ส่วนเนาะบุญในปัจจุบันขณะก็คือทำความดีเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยจิตใจมันชุ่มชื่นปิติหลั่งฮอร์โมนดีๆออกมานั่นคือบุญในปัจจุบันขณะ แต่เราก็มีบุญในอดีตกรรมด้วยนะครับซึ่งเราก็ต้องเชื่อมรหัสของมันและดึงมาสอดคล้องของมันให้เป็นพลังงานอย่างที่ผมสอนนี้ แต่ก็จะมีอยู่หลายคนเหมือนกันที่ทำแบบนี้แล้วไม่ได้ผล ซึ่งก็เป็นธรรมดานะครับ เพราะพระพุทธเจ้าพระองค์ก็เคยมีช่วงที่พระองค์ต้องเสวยผลของบาปแม้กระทั่งในภูมิพระพุทธเจ้า เช่นพระองค์ทรงถ่ายเป็นเลือดเนี่ยก็เพราะกรรมปวดหัวก็เพราะกรรม พระองค์ทรงไม่ได้ฉันอาหารตลอด3เดือนในพรรษาเนี่ยนะครับฉันข้าวรำที่เป็นอาหาร ให้สัตว์เนี่ยพระองค์ก็เคยได้ฉันมันอย่างนั้นมาแล้วเคยลำบากอย่างนั้นมาแล้ว นั่นก็คือกรรมมันมาหนักจริงๆทีนี้เวลาพวกที่กรรมมันมาแบบนี้เนี่ยทำยังไง โวยวายใช่ไหม ตอกย้ำว่าบุญไม่มีจริงใช่ไหมเทวดาไม่ช่วยใช่ไหม ไม่ใช่อย่าไปทำอย่างนั้นครับ ก็วิปัสสนาอย่างที่ผมบอกนี่แหละ วิปัสสนาคือการคิดการเปรียบการเทียบการประเมินคุณโทษอย่างที่ผมบอกนี่แหละ ว่าพระพุทธเจ้าท่านก็รับเศษบาปของท่าน พระอรหันต์อย่างพระโมคคัลลานะถูกทุบจนตายอย่างเงี้ยนะครับถูกโจรฆ่าตายนะครับพระอรหันต์อย่างพระนางอุบลวรรณาเถรีถูกข่มขืนอย่างเงี้ยนะครับ เอ๊ะทำไมผู้หลุดผู้พ้นผู้บริสุทธิ์ยังต้องลำบากยังต้องทุกข์ทรมานอย่างเงี้ย ก็ด้วยเหตุผลแห่งกรรมนี่แหละครับ ในอดีตมีพระอรหันต์องค์หนึ่งชื่อว่าพระโรสกะ ชีวิตของท่านเนี่ย ไม่เคยได้กินอิ่มเลย เหตุผลเพราะว่าในอดีตชาติเคยไปโกงสงฆ์เอาไว้ไปทำลายลาภสงฆ์คนเขาอยากจะใส่บาตรคนเขาอยากจะทำบุญอะไรเงี้ยท่านไปห้ามนะครับไม่ให้เขาทำ ผลก็คือใน ชาติที่เป็นพระอรหันต์หลุดพ้นนะ ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่มีจะกินครับเป็นขอทานก็ขอไม่ได้นะครับไปขอที่ไหนก็ไม่ได้จนได้มาบวชเป็นเณร มาบวชกับพระสารีบุตร ก็บำเพ็ญจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์แต่ไปบิณฑบาตที่ไหนโยมเขาจะไม่เห็นท่าน หรือเห็นก็จะเห็นว่าในบาตรนั้นมีของเต็มหมดแล้วก็จะไม่ใส่ท่านท่านก็จะได้กินแบบแค่ไม่เคยได้อิ่มเลย จนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตท่านน่ะถึงได้กินอิ่มแค่มื้อเดียวในตลอดชีวิตนั้น ก็คือพระสารีบุตรรู้ว่าลูกศิษย์ตัวเองเนี่ยจะนิพพานในวันนี้ก็เลยไปบิณฑบาตมาให้แล้วก็ถือใส่มือมาให้พระโรสกะเห็นอาจารย์ถือใส่มือมาก็เลยบอกว่าเอาวางลงเถิดพระอาจารย์พระคุณท่านผมจะฉันเอง พระสารีบุตรส่ายหน้าเลยบอกว่าไม่ได้ท่านจงฉันคามือของเรานี่เถิด เพราะถ้าวางลงปั๊บด้วยบาปของพระโลสกะ พระโลสกะจะไม่เห็นอาหารครับ ด้วยฉันคามือของพระสารีบุตรนั่นแหละครับอัครสาวกเบื้องขวาผู้ทรงปัญญามาก พอฉันเสร็จปั๊บท่านอิ่มครับชีวิตไม่เคยกินอิ่มอิ่มวันนั้นก็เลยลมเข้าแทรกเลยท้องอืดท้องเฟ้อแล้วก็เลยนิพพานในวันนั้น คราวนี้เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่า มีหลายพระสูตรเหมือนกันที่คนที่ทำบาปมามากเนี่ยนะครับ กับไม่ได้เสวยบาปผลของบาปนะครับเช่นโจรขาวแดงที่ฆ่าเป็นเพชฌฆาตฆ่า 20,000 ศพ 30,000 ศพพระนางโรหินีนะครับที่ ท่านเป็นโรคผิวหนังนะเป็นโรคเรื้อนนะครับ แล้วก็ทำบุญแล้วก็จัดการตรงนี้ไปได้ แล้วก็ กรณีของหลายๆคนที่ทำชั่วมาทั้งชีวิตแต่ตอนก่อนตายเนี่ยได้ไปทำความดีและใช้ผลของความดีก่อนก็ได้ไปเกิดในสวรรค์เสวยบุญอย่างยาวนานก่อนบาปก็ยังตามไม่ทันบาปก็ยังไล่หลังอยู่ ในกรณีนี้นั่นเอง ที่บุญเนี่ย มันสามารถเอามาปิดหรือชะลอการให้ผลของบาปได้ท่านทั้งหลาย บุญสามารถดึงมาเพื่อปิดและชะลอการให้ผลของบาปได้ ซึ่งวิธีการก็คือสิ่งที่ผมจะสอนต่อไปนี้นะครับ ลองเข้าสมาธิอีกเหมือนเดิมเอาแค่ในระดับที่ร่างกายผ่อนคลายสบายลมหายใจละเอียด เป็นสุขไม่มีอกุศลกรรมแทรกในความคิดไม่ฟุ้งซ่านใดๆจากนั้นอธิษฐานเหมือนกัน คุณทำความดีใดอะไรในปัจจุบันเนี่ยคุณอธิษฐานว่าขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บันดาลความดีที่ข้าพเจ้าทำจงหลั่งไหลมาเพื่อปิดบาปของข้าพเจ้าเอาปัจจุบันเนี่ยนะครับ ไปให้ทานใส่บาตรฟังเทศน์ฟังธรรมอุทิศบุญให้เพื่อนช่วยรักษาเพื่อนอย่างที่ผมพาทำนี่ไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องลงทุนก็บอกว่าบุญเนี่ยขอจงหลั่งไหลมาปิดบาป บาปเรื่องการเจ็บป่วยบาปเรื่องหนี้สินบาปเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่าได้ให้ผลกับผมได้เลยคิดหลายๆครั้งตึกหลายๆครั้งตึกหลายๆครั้ง พอเราปิดบาปเอาไว้ ไอนรกหรือไอความบีบคั้นต่างๆมันจะไม่กระเทือนที่เรานะ เราที่เคยหงุดหงิดฟุ้งซ่านนะครับหาทางไม่ออกมันจะสงบขึ้น จังหวะที่สงบขึ้นพอบาปถูกปิดนี่แหละครับให้อธิษฐานว่าขอให้บุญทั้งหลายที่เราทำมันหลั่งไหลมาหาเราด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะครับขอให้บุญทั้งหลายที่เราเคยทำไว้ในอดีตที่ไหนก็ตามบุญจะอยู่ในสวรรค์ชั้นใด คาอยู่ในวิมานไหนก็ขอให้มาที่ปัจจุบันชาติก่อน ให้แก้ปัญหานี้ให้ผ่านแล้วเมื่อผ่านแล้วขอให้รีบทำบุญใหญ่ๆทำบุญดีๆกลับคืนไปในวิมานนั้นนะครับ และเวลาที่เราดึงบุญมาใช้เราต้องคำนวณด้วยว่าเอามาใช้เรื่องนี้คุ้มไหม คุ้มกับที่จะเสียของที่มันดีๆที่มันอยู่ในสวรรค์เนี่ยไปไหมถ้าไม่คุ้มอย่าทำครับ เช่นนิสิต นักศึกษาผมเนี่ยบางคนก็มาปรึกษาว่าอาจารย์อธิษฐานว่าขอให้บุญเนี่ยมาช่วยให้ได้ A ได้ไหมคะ ขอให้บุญมาช่วยให้ แฟนหนูเนี่ยรักหนูมากขึ้นได้ไหมคะ ขอให้บุญมาช่วยให้ ขับรถมอเตอร์ไซค์เร็วขึ้นอะไรเงี้ยนะครับซึ่งบางทีเนี่ยการไปขอใช้บุญของเรากับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เนี่ยนะครับมันไม่คุ้มอ่ะ มาเพื่อให้ได้ A วิชาหนึ่งแต่เราสูญเสียบุญดีๆไปนะครับแทนที่เราจะพากเพียรอ่านทุ่มเทกันในปัจจุบันชาติเพื่อสิ่งนั้นนะครับหรือว่าเพื่อมาให้ใครสักคนที่ เราอยากให้เขารักเราแต่คนคนนั้นเขาไม่รักเราเขามีครอบครัวแล้วนะครับเขามีภรรยามีลูกมีสามีอะไรของเขาแล้วเนี่ยการดึงบุญมาทำบาปแบบนั้นเนี่ยก็เป็นการลงทุนที่ไม่คุ้มให้เราพิจารณาด้วย มันปิดบาปบ่อยๆมันปิดบาปบ่อยๆเพื่อไม่ให้ไอนรกกระเทือนให้เราว้าวุ่นใจในปัจจุบัน จากนั้นดึงอำนาจของบุญของพวกเราเนี่ยมาอย่าหวังพึ่งแต่บุญเพื่อนนะครับถ้ากรรมไม่เกี่ยวข้องกันมากๆไม่เป็นกัลยาณมิตรไม่เคยช่วยเหลือกันไว้ได้ในอดีต ท่านก็จะไม่สามารถที่จะ ใช้บุญของเพื่อนได้เต็มที่มันเป็นธรรมดาธรรมชาติของความเกี่ยวข้อง ไม่ใช่ว่าอยากให้ อยากช่วยแล้วจะได้ทุกคนนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะแม้พระพุทธเจ้ากัสสปะกับพระพุทธเจ้าโกนาคมนะสององค์เนี่ย นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะช่วยเปรตญาติพระเจ้าพิมพิสารได้ จะต้องรอมาถึงพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายก็คือสมณโคดมในภัทรกัปนี้เนี่ยนะครับท่านถึงบอกแนะวิธีให้พระเจ้าพิมพิสารทำบุญให้กับญาติได้เห็นไหมครับ กรรมมันต้องเกี่ยวกันจริงๆในระดับหนึ่งถึงจะสามารถช่วยกันได้ สรุปนะครับ พวกเราทุกคนมีบุญและมีมากพอ บุญรอเราอยู่ในสวรรค์6ชั้นและในพรหมโลกถ้าใครที่ทำความสงบในระดับฌานได้เป็นวิมานรอเราอยู่ แต่ที่เรายังเดือดร้อนบีบคั้นก็เพราะว่าบาปของเราที่เคยทำไว้นั่นแหละมันแรง มันมากมันจึงเป็นล็อกของบาปที่ให้ผลอยู่ ทีนี้มันก็จะมีล็อกของบุญที่ให้ผลในชาติหนึ่งก็จะมีบุญสุขสลับทุกข์สุขสลับทุกข์ไปแบบนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเราอยากจะชะลอผลของบาปพระพุทธเจ้าท่านก็สอนวิธีท่านไม่ได้สอนตรงๆหรอกเราต้องไปกลั่นเอาจากชาดกต่างๆและวิธีการที่ผมแนะนำก็คือเอาบุญนั่นแหละมาปิดบาปไว้ไม่ให้กระเทือน พอไม่กระเทือนปั๊บสมองโล่งโปร่งสบายคิดออกได้ก็จะหาทางได้ดีขึ้น กับอีกอันนึงก็เอาบุญนั่นแหละดึงบุญ ที่ใหญ่ๆให้มันไหลลงมาให้หมดเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ เรื่องนั้นตามที่เราวางไว้นั้นแต่ไม่ว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องใดๆนะครับขอให้ประเมินด้วยนะว่ามันคุ้มไหม คือห้ามเอาบุญมาให้สมปรารถนาในสิ่งที่ผิดทำนองคองธรรมเอาบุญมาเพื่อให้ขายยาบ้าได้ดีขึ้นขายเหล้าได้ดีขึ้นอันนี้ไม่ควรทำนะครับเพราะบุญเก่าไปก่อบาปใหม่นะครับไม่คุ้มในวัฏจักร ฉะนั้นและเวลาที่เราขอมาเพื่อให้จัดการกับหนี้สิน ในทางโลกของเรา พอเราเบาแล้วปั๊บเราทำสัมมาชีวะได้เงินได้ทองขึ้นมารีบทำบุญปั่นหุ้นคืนไปนะครับ ไม่ใช่ว่าบุญจะไม่หมดนะ บุญก็หมดได้คือลดน้อยลงได้เพราะมันไม่ได้ก่อบุญใหม่เราดึงบุญเก่ามาเพื่อปัจจุบันเพื่อให้เราสบายเพื่อเราหายเจ็บท้องให้เราหายปวดชั่วคราวขณะนะครับ บุญมันก็หมดมันก็ลดลงได้เราไม่ได้เอาบุญมาสร้างใหม่นะครับถึงอยากให้พวกเราซึ่งไม่มีหนี้ไม่มีสินโทษทีถึงอยากให้พวกเราซึ่งหลายๆคนยังเดือดร้อนในเรื่องทรัพย์สินสลิงคารอยู่หลายๆต่อหลายๆคนยังเป็นหนี้ หลายๆต่อหลายๆคนยังหาเช้ากินค่ำอยู่ อยากให้พวกเราทำโดยการอธิษฐานบุญช่วยเหลือผู้อื่นนี่แหละเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ลงทุนอะไรเลยส่งแต่ปรารถนาดีให้กันอธิษฐานเอาบุญให้แล้วบุญตัวเองให้คนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนมันจะเกิดบุญที่บริสุทธิ์ปราณีตกลับมาที่พวกเราอีกมหาศาล มหาศาลเลยนะครับ แล้วการที่สอนให้พวกเราส่งความคิดส่งดีๆดีๆให้กันเนี่ย เทพเทวดาที่อยู่ใกล้ๆพวกเราเขาเห็นแสงจิตของพวกเราละเอียดขึ้นปราณีตขึ้นและเขาก็ได้บุญด้วยเพราะสอนให้อุทิศให้เทวดาในบ้านในเรือนติดตามญาติพี่น้อง เขาก็รักเราเขาก็เมตตาเราและถ้าหากว่าเขาช่วยได้เขาจะรีบช่วยครับ นั่นคือหลักการนะครับอย่าลืมทำความสงบ1อธิษฐานเอาบุญปิดบาป2อธิษฐานดึงบุญเก่าๆให้เป็นกุญแจไปไขคลังสมบัติเก่าๆของเราเนี่ยให้หลั่งไหลมาเพื่อช่วยเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วเลือกเรื่องที่คุ้มด้วยนะครับประเมินแล้วว่าลงทุนตรงนี้แล้วคุ้มเสร็จแล้วอย่าลืมทำบุญกลับไป ให้อยู่ในระดับเดิมด้วย และบุญก็ทำได้หลายแบบนะครับไม่ใช่แค่ว่าต้องให้ทานผมสอนแล้วนะครับในบุญกิริยาวัตถุ10นะครับ สำหรับวันนี้สำหรับคืนนี้ พวกเรา อธิษฐานส่งเมตตาช่วยคนไข้นะครับที่อยู่ในริสเดิมๆแล้วก็อธิษฐานเอาบุญมาปิดบาปตัวเองเอาบุญมาเป็นกุญแจไขคลังสมบัติเก่าๆของตัวเองดึงมาใช้เรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วถ้าใครใน7วันใน14วันในครึ่งเดือนใน1เดือนก็ตามดีขึ้น ทันตาโดยด่วนเร็วพลันรีบเอามาบอกเพื่อนๆแชร์เป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รับรู้ด้วย นะครับให้เขาได้เป็นประจักษ์พยานว่าโอ้มันมีอยู่จริงๆให้เขาได้อนุโมทนาสาธุกับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ คืนนี้ขอสวัสดีนะครับ และก็ขอให้ทุกคนมีความสุขให้ใจดวงใจทุกดวงใจเป็นดวงใจที่มีความสุข พ้นจากความทุกข์ ขอให้ทุกดวงใจ มีโอกาส ที่จะพบแสงแห่งธรรมตามลำดับวิวัฒนาการตามขั้นตอนของบุญกรรมตนเอง ขอความเป็นกัลยาณมิตรจงมีแก่พวกเราทุกคน ขอความเจริญจงถึงแก่พวกเราทุกคนด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ